พี่ภาพามาล้าง องุ่นค่ะเพื่อนๆจ๋า ให้แมลงมันออกหรือว่ามีอะไรที่มัน ค้างอยู่นะคะพี่ภาเอาลงทั้งหมดเลยนะคะ หวานหวานค่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรออกมานะคะแต่เราก็ ล้างเถอะค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็เปิดน้ำด้วยนะคะ ให้น้ำไหลออกนะคะ ส่วนมากพี่ภาได้ ผักผลไม้มานะคะพี่ภาจะต้องล้างนะคะ ล้างให้น้ำ แขนเสื้อยาวไปนะคะ ให้น้ำไหลออกนะคะ พี่ภายังมีอีกนะคะเดี๋ยวจะเอามาล้างเพิ่มนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะพอล้างเสร็จนะคะพี่ภาก็จะเอามาใส่จาน ไว้นะคะเอากระดาษรองไว้นะคะเวลาน้ำที่เขาหยดออกจากตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ไหลนะคะจะได้ไม่เลอะนะคะ จะไม่ใส่ก็ได้นะคะกระดาษถ้าเราปล่อยให้เขาแห้งเลยแต่ในพี่ภายังไม่ได้ปล่อยให้แห้งนะคะ เพราะว่า เราก็ จะทานกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ภาก็เลยเอากระดาษชู่ๆนะคะ วางสักนิดนึงนะคะวางให้เวลาที่น้ำ องุ่นน้ำที่ล้างองุ่นที่มันเปียกอยู่กับองุ่นที่ไหลออกไปนะคะจะได้ จะได้ไม่ไหลออกไปข้างนอกนะคะ จะทำให้ ไม่เลอะนะคะ มันองุ่นสีดำนี้นะคะ แต่อันนี้ไร้เม็ดนะคะ มันจะมีเหมือนสีขาวๆนะคะ ล้างไม่ออกนะคะ มันจะเป็นของเขาเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพี่ภาจะพาเพื่อนๆมาล้างอีก ผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่ภาก็ยังใช้น้ำที่พี่ภาล้างองุ่นไปเมื่อกี้นะคะ ล้างนี่เลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะเอามาใส่ถุงขายให้เรานะคะเขาเอาไปเคลือบ เขาเรียกอะไรชะแลกใช่ไหมให้มันแต่สำหรับผลไม้สำหรับของทานได้นะคะ แล้วเวลาเราหยิบมันขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวเร็วแล้วมันจะ ทำให้สีสันสวยตลอดเวลานะคะ นี่นะคะพี่ภาก็ล้างนะคะก็ไม่ต้องล้างอะไรมากนะคะ ล้างมากเดี๋ยวผิวก็จะช้ำนะคะ แล้วพี่ภาก็จะเช็ดนะคะเช็ดแล้วพี่ภาถึงจะเอาไปใส่จาน ที่เอาไว้ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะลูกๆของเราก็จะทานผลไม้เยอะขึ้น นะคะเพราะเด็กๆจะไม่ค่อยอยากทานผลไม้นะคะ พอเวลาเราล้างแล้วทำความสะอาดแล้วนะคะ เขาก็จะเอาไปทานเขาก็จะเดินผ่านแล้วก็หยิบใส่ปากได้เลยนะคะทำให้เด็กๆทานผลไม้มากขึ้นนะคะ แต่ลูกๆของพี่ภานะคะจะทานผลไม้เยอะมากนะคะ อย่างสมมติน้องเจมส์เนี่ยเขาจะทาน ถ้าเป็นแอปเปิลก็เขาจะชอบสีเขียวนะคะจะมีรสเปรี้ยวๆหน่อยนึง แล้วก็พ่อของเขาก็จะชอบอันนั้นนะคะส่วนพี่ภากับน้องนิกก็จะชอบสีแดงๆนะคะ สงสัยจะเป็นผู้หญิงสีผู้หญิงมั้งคะยังไงก็ นี่แหละค่ะแล้วก็องุ่นส่วนองุ่นเนี่ยทานได้ทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ ขอให้อย่ามีเม็ดนะคะถ้ามีเม็ดแล้วไม่ชอบเลยค่ะทานโดนเม็ดแล้วไม่ชอบ พอได้มาแล้วนะคะพี่ภาก็จะเอามาเช็ดนะคะ เช็ดกับผ้าเช็ดอย่างนี้นะคะเช็ดให้เขาแห้งนะคะ เช็ดให้เขาแห้ง แล้วเราก็เอาไปวางเอาไว้อย่างนี้นะคะ พวกลูกๆนะคะ ถ้าเราเอามาใส่ตู้เย็นเอาไว้เขาจะไม่ค่อยอยากจะ หยิบมาทานเพราะว่า เขาขี้เกียจล้างนะคะอันนี้จริงๆนะคะแต่ถ้า เราทำไว้อย่างนี้นะคะแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดเดินผ่านมาคว้าใส่มือมัด ยัดใส่ปาก แต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ล้างไว้จะนานมากกว่าจะหมดนะคะ เพราะว่าเขาต้องเอาไปล้าง คือพี่ภาคิดว่าเขาไม่อยาก เด็กๆกันนะ เขาก็ไม่อยากให้ เขาไม่อยากมือเปียก นะคะ ไม่อยากเอามือไปโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่ภาคิดเองนะคะ คิดแทนลูกนะคะ แต่ถ้าพี่ภาทำไว้อย่างนี้นะคะ เขาก็จะทานมากขึ้น เราก็จะ happy happy ไปกับเขาด้วยนะคะ แล้วพี่ภาก็มีนี่นะคะ เพื่อนๆขา มีผลไม้อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นของโปรดลูกชายนะคะ พี่ภาก็จะต้องมีไว้ให้เขา เพราะลูกชายเขาดูแลร่างกายเขานะคะ น้องเจมส์เขากำลัง โอ้ยโยนี่ คือเขาจะ ทานผลไม้แล้วก็ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าอาหารเช้าของเขาก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดเขาไม่ทานเหมือนเรานะคะ เขาทานทีละ2ลูก3ลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะทานใส่กับ โยเกิร์ต นิดๆ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำผึ้งนิดๆนะคะ พี่ภาก็จะทำไว้อย่างนี้นะคะ ให้ลูก นะคะ เพื่อ เวลาเขาต้องการ มันก็จะอยู่ตลอดเวลา เพราะนี่จะเก็บไว้ได้นานมากค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเก็บไว้ได้นานมาก นะคะ พี่ภาก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะคือผลไม้ของพี่ภา แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่พี่ภา ยังไม่ล้างมา เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนนี้นะคะ อันนี้ผลไม้ อันนี้พี่ภาจะใส่ ทำไมพี่ภาถึงใส่ตะกร้านะคะ เพราะว่าเขาจะทับกันมากๆไม่ได้ เขาต้องการ ที่ทางเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ เอพิคัตนะคะ ล้างแล้วเช็ดแล้วเราก็ต้อง นี่นะคะ มาวางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พยายามไม่ให้เขาเบียดกันจนเกินไปนะคะ หรือว่าถึงจะทับกันเราก็วางให้ นิ่มมือเข้าไว้นะคะ เพราะว่า เขาข้างนอกเนี่ยเขาจะนิ่มมากเลยนะคะ เวลาเรากัดเนี่ยพี่ภาจะไม่ชอบกัดเลยโดยตรงนะคะ เพราะว่าจูดเขาจะเยอะมากนะคะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ คุณสามีกลับมาแล้วนะคะ พี่ภาได้ยินเสียงประตูปิด I'm here in the kitchen. นี่นะคะ ก็จะใส่ไปอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ไปอย่างนี้นะคะ ไม่ให้มันทับกันมากค่ะ ให้มันค่อยๆ ทับนะคะฮัลโหล
Hello.
<laughs> You tired? นี่นะคะ พี่ภาก็จะใส่อย่างนี้นะคะ คือเขาไม่ค่อยทับกันแล้วเวลาเราหยิบไปทานมันก็จะง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็คืออาหาร จะเป็นอาหารเช้าของพี่ภาก็จะเป็นอาหารทั้งเช้าทั้งตลอดเวลานะคะ จะวางใส่จานเยอะๆ
You okay?
I'm okay. You sound very bad. You tired?
Yeah,
Yeah, you okay?
Yeah.
วักโอเค วักหมายความว่าเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากคือวัก <laughs> explaining นี่นะคะ ก็คือผลไม้ของพี่ภานะคะ พี่ภาบ้านพี่ภาทานผลไม้เยอะค่ะ โดยส่วนตัวของพี่ภากับคุณสามีต้องมีวางตรงหน้านั่งดูโทรทัศน์นั่งมีอะไรต้องมีผลไม้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ภาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พี่ภานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ภาจะขอบคุณเพื่อนๆโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ